อยู่กับก๋ง ตอนที่ 17 ในแสงตะเกียงลาน อากาศคืนนี้ไม่ถึงกับเย็น ก๋งจึงไม่สวมเสื้อ รูปร่างของก๋งค่อนข้างสูงและล่ำสัน เมื่อหนุ่มๆคงสง่าไม่น้อย แผงอกในวัยชราเกือบ70 ปีแล้ว ถึงจะเหี่ยวย่น แต่ก็ยังมีเขาว่าเคยเต็มแน่นในวัยฉกรรจ์ ตรงหน้าท้องมีไขมันเล็กน้อย ตามธรรมดาของคนสูงอายุ ที่มิได้ทำงานหนักกลางแจ้ง เมื่อนั่งปล่อยอารมณ์อย่างสบายๆอย่างนี้ แผ่นหลังของก๋งจะค้อมเล็กน้อย อาจจะเกิดจากวัยที่สูงขึ้น หรือเกิดเพราะวันๆก๋งต้องนั่งกรำอยู่กับงานจักสานหลายชั่วโมงก็เป็นได้ แต่รวมแล้วก๋งยังกระฉับกระเฉงกว่าคนวัยเดียวกันอีกหลายคนที่ฉันเห็น คืนนี้ก๋งนุ่งกางเกงจีนขายาวสีเทา ตัดด้วยผ้าลินิน แลเห็นอยู่ในความสว่างไม่มากนัก ที่ทอออกมาจากตะเกียงลาน ที่เอวคาดรัดด้วยแถบผ้าเส้นเล็กๆ ที่วานร้านตัดเสื้อผ้าที่รู้จักกันให้เดินจากให้ ก๋งไม่ชอบใช้เข็มขัด บอกว่าเจ็บเอว และก๋งก็ไม่ใช่พ่อค้าหาบเร่ หรือเท่าแก่ขายของอยู่หน้าร้าน จึงไม่ใช้เข็มขัดหนังเส้นใหญ่ๆ ที่มีช่องใส่เงินและมีฝาปิดติดกระดุมแป๊บ ตอนกลางวันที่ต้องทำงาน ก๋งจะนุ่งกางเกงจีนสีดำ ตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายเนื้อหยาบราคาถูกๆ เหมาะสำหรับเป็นกางเกงนุ่งถูลู่ถูกกางกับงานคลุกฝุ่นหมักหมม ซึ่งก๋งมีอยู่2ตัวผลัดใส่ กางเกงทำงานนี้ เมื่อขาดก็หาผ้าที่เนื้อใกล้เคียงกันมาปะก็ใช้ได้อีก จนกระทั่งช้ำเต็มที่แล้ว จึงสลับไปเป็นผ้าขี้ริ้วถูพื้น แต่ละตัวก๋งใช้จนคุ้มเกินจะคุ้ม เวลาก๋งไปงานกินเลี้ยง ไปไหว้เจ้า หรือไปร่วมงานพิธีสำคัญของเพื่อนบ้าน ก๋งจะนุ่งกางเกงสีเทาตัวเอี่ยม ที่เก็บไว้ในหีบไม้ หีบไม้ของก๋งหนาและหนักมาก ใบเขื่อง ตามปกติเป็นที่วางเสื้อผ้าที่ใช้ประจำวัน ทั้งของฉันและของก๋ง เราไม่มีตู้เสื้อผ้า ซักตากแห้งแล้วก็พับเรียบร้อยวางไว้บนหีบ บางงานก๋งเห็นว่าสำคัญ ก็จะหยิบเอากางเกงจีนขายาว ที่ตัดด้วยผ้าแพรปังลิ้นออกมานุ่ง กางเกงตัวนี้ก๋งถนอมเป็นพิเศษ เนื้อผ้าสีดำสนิทละเอียดยิบขึ้นเงาเลื่อมวาวับ นุ่งแล้วดูภูมิฐานสมวัยก๋งมาก แม้จะเก่าหลายปีแล้ว แต่เนื้อแพรก็ยังไม่กินตัว นานๆ ฉันจะเห็นก๋งใส่สักหน ปีละนับครั้งได้ เรียกว่าเป็นชุด ออกงาน อย่างหรูของก๋ง คนจีนที่ฐานะมั่งคั่งบางคน จะนุ่งกางเกงแพรปังลิ้นทุกวัน จนเป็นชุดอยู่กับบ้าน แต่ของก๋งมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้น ราคาที่ค่อนข้างแพงของมัน ทำให้ก๋งต้องจำกัดวาระการใส่ ความยากจนสอนให้คนเรา ต้องนุ่งเจียมห่มเจียมอย่างไม่รู้ตัว ส่วนเสื้อนั้น ก๋งมีอยู่หลายตัว ทุกตัวเป็นทรงเดียวกันหมด ตัดหลวมหลวม ปล่อยชาย ผ่าอก ดุมและรังดุมทำด้วยผ้า คอจีนปิดถึงต้นคอ แขนยาว ที่ชายเสื้อด้านหน้ามีกระเป๋าลับอีกใบหนึ่งสำหรับใส่เอกสาร เงิน หรือข้าวของชิ้นเล็กๆที่สำคัญ เสื้ออย่างนี้ก๋งมีอยู่3สี คือสีขาว สีเทา และสีดำ มีอย่างละ2ตัว ก๋งจะใส่เสื้อเฉพาะตอนออกไปธุระนอกตลาดเท่านั้นเอง ถึงหน้าหนาว ก๋งจะอบอุ่นอยู่ในเสื้อไหมพรม ถักแขนยาวสีน้ำเงินเข้ม แม่บ้านวัยกลางคนคนหนึ่งในตลาดของเรา ถักให้ก๋งนานแล้ว แต่บางปีก๋งก็ไม่ได้เอาออกมาใส่ เพราะไม่หนาวถึงขนาด ยิ่งอยู่ในห้องแถวอับรู้อย่างนี้ ไม่มีทางให้ลมเข้ามารังแกอยู่แล้ว นอกจากตอนใกล้รุ่ง ที่น้ำค้างลงจัดๆเท่านั้น จึงจะรู้สึกหนาวบ้าง แต่อาศัยผ้าห่มก็พอรอดไปได้ เสื้อกันหนาวของฉันก็มี เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลไหม ครูบรรยงซื้อจากจังหวัดมาให้2 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้ครับจนใส่ไม่ได้ แต่ก็ไม่จำเป็น เพราะหน้าหนาวของเราไม่เคยหนาวมาก ยิ่งฉันเป็นเด็กๆอย่างนี้ พอหนาวก็วิ่งออกไปผิงแดด อุ่นถมเถไป ถ้าเป็นกลางคืนก็ห่มผ้าห่มเข้าหนาๆเป็นพอ น่าขอบคุณธรรมชาติ ที่ไม่โหดร้ายกับคนจนอย่างพวกเรา ชาวห้องแถวซอมซ่อเกินไปนะ ฉันนั่งอยู่ข้างๆตะเกียงลาน ในมือมีหนังสือเล่มหนึ่ง แต่ฉันอ่านไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไรนัก เพราะว่ายังระทดท้อ อยู่กับความผิดหวังที่คุณนายทองห่อ เลื่อนกำหนดการทำสวนดอกไม้ต้นไม้ออกไป เมื่อตอนเย็นที่กินข้าวกัน ฉันเล่าให้ก๋งฟัง ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของคุณนายทองห่อ ก๋งคงสังเกตเห็นความเศร้าหมองของฉันดีอยู่ จึงปลอบว่า หยกรอเขาไปหน่อย เขาเป็นผู้ว่าจ้างเรา เขาย่อมมีอำนาจที่จะสั่งเราได้ และเขาก็ไม่ได้เลิกจ้างไม่ใช่หรือ เขาให้รอ ฉันตอบ นั่นแสดงว่างานชิ้นนั้นยังเป็นของเรา เพียงแต่เลื่อนเวลาออกไปเท่านั้น จะเป็นทุกข์เป็นร้อนไปทำไมกัน ต้นไม้ก็ขอเขาไว้หมดแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็บอกกับเขาว่า เราขอฝากไว้ก่อน ถึงเวลาจะใช้จึงไปเอา เขาคงไม่ว่ากระไรหรอก ฉันค่อยคลายความหม่นหมองในอารมณ์ไปได้บ้าง เพราะคำอธิบายอย่างง่ายๆของก๋งนี่เอง ก๋งผ่านชีวิตมานานพอ ที่จะสร้างสมความสุขุมและความอดกลั้น ต่อการรอคอยได้มากกว่าเด็กผู้เยาว์อย่างฉัน ก๋งพูดเหมือนปลอบ แกมสอน เรื่องเงินอย่าเพิ่งไปถือเอาเป็นจริงเป็นจังนักหยก งานทุกอย่างที่เราทำไป ต้องให้เป็นที่พอใจของผู้ว่าจ้างเสียก่อน เราเป็นเพียงผู้รับจ้างเท่านั้น ต้องฟังเขา เงินทองเราหาได้เสมอ ถ้าไม่งอเมืองอตีนสบายใจ แต่เราต้องให้ผู้ว่าจ้างสบายใจ เต็มใจให้เราด้วย จำไว้ ฉันบอกกับก๋งว่า ฉันตั้งใจหวังมากเกินไป คนเราต้องหวังหน้าถูกต้องแล้ว ก๋งรู้ว่าหยกหวังไว้มาก ตั้งใจมาก พอเขาเลื่อนไปก็รู้สึกผิดหวัง เพราะไม่เป็นไปตามคาด เอาเถอะอย่ากังวลใจมากนัก หยิบพลูสดขึ้นมา2 ใบ ใบใหญ่กับใบเล็กคละกันอย่างละใบ คลี่ใบใหญ่ออกแล้วเอาปูนป้ายบางๆ จนเกือบทั่วใบ แล้วเอาใบเล็กประกบซ้อนลงไปบนใบใหญ่ ม้วนเป็นมวลเหมือนมวลบุหรี่ใบจาก แล้วฉีกออกเป็นท่อนสั้นๆ ใส่ลงในครกตำหมาก ครกตำหมากใบนี้ ก๋งใช้ประจำมาหลายปีแล้ว ฉันเห็นตั้งแต่เด็กๆ ขุดจากท่อนไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่ง เข้าใจว่าจะเป็นไม้แดงหรือไม้มะค่า ขนาดของครกสูงประมาณ4 นิ้ว ทรงกลมเหมือนกระป๋องนม หยิบพลูสดขึ้นมา2 ใบ ใบใหญ่กับใบเล็กคละกันอย่างละใบ คลี่ใบใหญ่ออกแล้วเอาปูนป้ายบางๆ จนเกือบทั่วใบ แล้วเอาใบเล็กประกบซ้อนลงไปบนใบใหญ่ ม้วนเป็นมวนเหมือนมวนบุหรี่ใบจาก แล้วฉีกออกเป็นท่อนสั้นๆ ใส่ลงในครกตำหมาก ครกตำหมากใบนี้ ก๋งใช้ประจำมาหลายปีแล้ว ฉันเห็นตั้งแต่เด็กๆ ขุดจากท่อนไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่ง เข้าใจว่าจะเป็นไม้แดงหรือไม้มะค่า ขนาดของครกสูงประมาณ4 นิ้ว ทรงกลมเหมือนกระป๋องนม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 นิ้วเหมือนกัน คราบหมากคราบปูนเกาะจนเป็นสีดำคล้ำไปหมดแล้ว ตรงกลางขุดเป็นแอ่งลึกลงไป เหมือนครกตำน้ำพริกในครัวนั่นแหละ ตะบันหมากของก๋งเป็นทองเหลือง ยาวประมาณ1 คืบผู้ใหญ่เห็นจะได้ ด้านที่เป็นด้ามจับเรียวเล็ก หัวกลมป้าน มีน้ำหนักหน่วงมือดีพอเหมาะ ก๋งบอกว่าตะบันโลหะหนักๆนี่ดี เพราะตำหมากแหลกเร็วดี ครกตำหมากใบนี้ก๋งใช้ประจำในห้องแถว ที่ตำหมากของก๋งมีอีกอันหนึ่ง ใช้เวลาออกเดินทางไปกลไกล เป็นกระบอกทองเหลือง ยาวประมาณ1 คืบ เส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้ว ในกระบอกมีลิ่มไม้ ยัดจากปากกระบอกลงไป ลิ่มจะค้างอยู่ตรงกึ่งกลางกระบอกพอดี เอาหมากเอาพลูใส่ลงไปแล้วด้วยตะบัน ตะบันที่คู่กับกระบอกนี้ เป็นเหล็กยาวๆเหมือนไขควง ปลายก็แหลมเหมือนกัน เมื่อตำจนเห็นว่าละเอียดได้ที่แล้ว จึงใช้ที่ทำนี้สอดเข้าด้านก้นของกระบอกทองเหลือง กระทุ้งเบาๆไม่กี่ครั้งลิ้ม จะดันขึ้นมาข้างบนทางปากกระบอก ดันเอาเนื้อหมากที่ตำแล้วขึ้นมาด้วย ปลิ้นใส่ปากเคี้ยวกินได้ทันที แต่เครื่องตำอันนี้ ก๋งจะใช้ก็ต่อเมื่อต้องเดินทางไปกลไกล ก๋งต้องตำหมากจนละเอียด แล้วจึงใส่เข้าปากเคี้ยว คนกินหมากที่ฟันยังแข็งแรงมักจะไม่ตำ จะเคี้ยวในปากทีเดียวเลย ฉันตำหมากให้ก๋งกินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว จนถือได้ว่าเป็นงานประจำที่ทำได้คล่องแคล่วมาก เมื่อฉีกพลูใส่ครกแล้ว ฉันพับผ้าเช็ดมือของก๋ง เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมรองเข้าที่ก้นครก เพื่อที่เวลาตำจะได้ไม่เกิดเสียงดังรบกวนถึงห้องแถวข้างๆ ซึ่งอาจจะกำลังหลับอยู่ ถ้ารองด้วยผ้าหนาหลายๆชั้นแล้ว เวลาตำจะเกิดเพียงเสียงทึบๆดังปึ๊บๆเท่านั้น ไม่ดังโป๊กเป๊กตำไปพอพลูจะแหลก ฉันก็หยิบหมากสดเสี้ยวหนึ่ง ที่ก๋งกระเทาะเปลือกออก แล้วใส่ลงในครกตำต่อจนละเอียด เอาช้อนตักส่งให้ก๋ง ก๋งรับเข้าปากแล้วเริ่มต้นเคี้ยวหยับๆ เห็นแล้วน่าอร็ดอร่อย ฉันเคยลองเคี้ยวดูเหมือนกัน มีรสจืดแต่ออกเผ็ดๆ และขื่นๆลิ้น หมากเป็นสิ่งเสพติด ติดแล้วเลิกยากเหมือนกับสูบบุหรี่นั่นแหละ เคี้ยวไปสักพักใหญ่ๆ ถึงจะเริ่มบ้วนน้ำหมากสีแดงคล้ำๆข้นๆออกมาใส่กระโถนปรี๊ดหนึ่ง แล้วก็เคี้ยวต่อไปหยับๆ หมากคำหนึ่งหนึ่ง ก๋งจะเคี้ยวอยู่นานจนจืดจึงคายชานลงกระโถนบ้วนน้ำหมาก แล้วบ้วนปากด้วยน้ำเย็นจนปากสะอาด แล้วจึงดื่มน้ำชาร้อนๆ ริมฝีปากของกิ่งเป็นสีดำคล้ำด้วยคราบหมากที่เกาะมานานนับ10 ปี คนรุ่นใหม่ไม่นิยมเคี้ยวหมากกันแล้ว ฉันเห็นสูบบุหรี่กันทั้งนั้น ก๋งสูบบุหรี่เฉพาะเวลาไปงานกินเลี้ยง หรือมีคนส่งมาให้ ก๋งไม่ซื้อสูบ เพราะติดหมากอยู่แล้ว ดึกแล้วยังไม่ง่วงอีกหรือหยก ก๋งถามทั้งที่หมากยังคาอยู่ในปาก พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีกไม่ใช่หรือ ฉันพยักหน้า แล้วหันไปเก็บหนังสือที่วางอยู่ข้างๆตัวขึ้นมา แล้วลุกเดินเอาไปเก็บที่กองหนังสือของฉัน ห้องแถวของเราคับแคบ แต่เป็นอาณาจักรของเราสองชีวิต ที่จะต้องขันเกลียวแนบแน่น ไปจนกว่าความตายจะมาพราก ฉันคิดว่านอกจากมือของมรณะแล้ว จะไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งก๋งกับฉัน ให้ออกห่างไกลจากกันได้เลยในชาตินี้ ฉันเดินไปที่มุมห้อง เอาเสื่อที่ม้วนพิงอยู่กับฝาห้องออกมาถือไว้ แล้วกระทุ้งแรงๆหลายครั้ง เพื่อไล่แมลงเล็กๆออก หากมีหลงพลัดเข้าไป แล้วนำมาปูลงกับพื้นห้อง ที่กวาดเอี่ยมสะอาด ตรงที่เคยปูเป็นประจำมานานนมแล้ว เสื่อของเราผืนขนาดกลาง พอเหมาะสำหรับนอนสองคน เป็นเสื่อจันทบูรเนื้อดีสานลายละเอียด ขอบเสื่อทั้งสี่ด้านเอาผ้าสีเข้มเย็บหุ้มไว้ กันไม่ให้ชายเสื้อลุ่ยง่าย ทุกอาทิตย์ฉันจะนำเสื่อออกไปคลี่ตากแดดไว้ บางอาทิตย์ก็เอาไปซักล้างที่ท่าน้ำเสียก่อน แล้วจึงตากให้แห้ง เสื่อปูนอนถ้าไม่รักษาความสะอาดแล้ว อาจจะมีแมลงเล็กๆ เช่น ตัวไรหรือเลือด แอบเร้นอยู่ตามซอกตะเข็บชายเสื่อ หรือในรอยประชิดของเส้นกกได้ เวลานอนมันจะออกมากัดคันยิบยิบ น่ารำคาญ แล้วถ้าไม่เอาไปตากแดดบ้างแล้ว ความชื้นจากเหงื่อและไอตัวจะจับหมักหมมอยู่กับเสื่อ ยิ่งก๋งมีน้ำมันตามผิวมาก ยิ่งต้องซักล้างและตากแดดบ่อยๆ ปูเสื่อแล้วฉันเดินไปหอบเครื่องนอนลงมาจากหิ้ง หยิบหมอนเรียงเสียก่อนที่หัวนอน หมอนของก๋งเป็นทรงสี่เหลี่ยม ยาวประมาณ2 คืบ ยัดนุ่นแข็งปัง คนจีนสูงอายุชอบหนุนหมอนอย่างนี้ทั้งนั้น ส่วนหมอนของฉันเป็นหมอนยัดนุ่นเหมือนกัน แต่แบนบน ตามขอบหมอนมีผ้าระบายออกมารอบๆเรียกว่า หมอนตะภาพ คงเป็นเพราะรูปทรงเหมือนตะภาพน้ำตัวแบนๆนั่นเอง หมอนของฉัน วางต่ำจากหมอนของก๋งลงมาคืบหนึ่ง เด็กต้องนอนต่ำกว่าผู้ใหญ่เสมอ จะเรียงหมอนเสมอกับผู้ใหญ่ไม่ได้ บางคนบอกว่า เพื่อแสดงอาวุโสมากและน้อยต่างกัน แต่บางคนก็บอกว่า เป็นการป้องกันไม่ให้หายใจรดกันตอนหลับ ฉันคิดว่าเกี่ยวกับประการแรกมากกว่า เพราะคนไทยและคนจีนถือ หัว พอๆกัน ฉันถูกสอนตั้งแต่เด็กแล้วว่า ไม่ให้เอาหมอนไว้ที่ต่ำๆ ไม่ให้เอารองตีน ไม่ให้ก้าวข้าม ไม่ให้นั่งทับหมอน ขู่กันว่า ถ้าเด็กคนใดนั่งทับหมอนแล้วกันจะเป็นฝี ฉันถอดปลอกหมอนออกไปซักบ่อยๆ ฉันเคยเห็นหมอนของบางคน เปื้อนเป็นคราบดำมะเมื่อมแล้ว สะอิดสะเอียนมาก นึกไม่ออกเหมือนกันว่าทำไม เขาทนหนุนนอนอยู่ได้ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ หรือเหม็นอับเหม็นขึ้นบ้างหรือ หมอนเป็นของสูงรองหัว น่าจะพิถีพิถันกันบ้าง ผ้าห่มของเรามี2 ผืน ฉันพับวางไว้ปลายตีน ถึงอากาศจะร้อนเพียงใด ก๋งก็ต้องให้เอาผ้าห่มไว้ในมุ้ง เพราะบางทีตอนใกล้รุ่งอากาศอาจจะเย็น จะได้ใช้คลุมหน้าอกหรือช่วงท้อง ซึ่งเป็นส่วนที่บอบบางในร่างกายของคนเรา แต่หน้าหนาว เราจะมีผ้าห่มพิเศษอีกผืนหนึ่ง เป็นผ้าห่มหนาและหนัก ผืนใหญ่สีแดง เรียกว่าผ้าผวย ซัวตัง ผืนเดียวห่มคลุมได้ 2-3 คนสบายๆ ผ้าห่มผืนนี้ก๋งเก็บไว้ในหีบ จะเอาออกมาใช้เฉพาะถึงคราวหนาวจัดจริงๆเท่านั้น ยามปกติเราใช้ผ้าห่มบางๆ จัดเครื่องนอนบนเสื่อเรียบร้อยแล้ว ฉันจึงกางมุ้ง มุ้งของเราหลังพอดีกับเสื่อ มีหูอยู่สี่มุม เราผูกเชือกไว้สำหรับโยงไปคล้องกับหัวตะปู ที่ตอกตายตัวไว้กับฝาห้อง กางมุ้งเสร็จแล้วฉันมุดเข้าในมุ้ง กันชายมุ้งสอดเข้าทับกับขอบเสื่อจนเรียบร้อย แล้วจึงมุดออกจากมุ้ง ก๋งหันมามองฉัน แล้วพูดเบาๆว่า หยกนอนก่อนเถอะ เดี๋ยวก๋งกินน้ำชาอีกสัก2ถ้วยแล้วถึงจะนอน ไม่ต้องรอหรอก ก๋งจะนั่งปล่อยอารมณ์จิบน้ำชาร้อนๆอยู่อีกพักใหญ่ จากนั้นจึงเทกากชาลงกระโถนที่บ้วนน้ำหมาก แล้วล้างป้านชาจนสะอาดคว่ำไว้ในจานรอง ฉันเดินเข้าไปที่หลังห้องแถว ตักน้ำล้างมือล้างขาจนสะอาด แล้วจึงกลับเข้ามาในห้อง ก่อนนอนฉันและก๋งจะต้องบ้วนปาก ล้างหน้า ล้างแขนขาทุกครั้ง แล้วจึงเข้านอน ก๋งเคยบอกว่า ความยากจน ไม่ใช่ของคู่กับความสกปรกมอมแมม การทำตัวให้สะอาดสะอ้าน และทำจิตใจให้โปร่งก่อนนอน จะทำให้หลับสนิท ฉันเชื่อก๋ง และประพฤติจนติดนิสัย